ดูค่ะทุกคนแห้งมากเลยค่ะ Kantalleri นะคะเห็ดมันปูค่ะดูความแห้งของเขาแห้งมาก แห้งๆจะเอาไปแช่น้ำค่ะทุกคน แห้งมาก นะคะ มีลูกเล็กๆเก็บไว้ก่อนค่ะเล็กเกิน มันพอได้ สวัสดีค่ะทุกคน jit finland ค่ะ คนคะวันนี้จิตเข้ามาในป่านะคะ ดูค่ะ ป่าข้างหลังนะคะ มาดูบลูเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็มาดูเห็ดด้วยค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดมันปูมาเดินดูว่ามันออกหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีเห็ดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็ดมันปูค่ะแต่ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่ นี่ค่ะกำลัง เนี่ยค่ะ กำลังออกนะคะ เล็กๆค่ะ ยังเก็บไม่ได้นะคะอย่างนี้ต้องรอเขาโต นี่ค่ะ นะคะ เห็ดมันปูค่ะทุกคน เล็กอยู่เลยนะคะ ยังเล็กๆอยู่ ส่วนบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนดู ปีนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีเลยค่ะมีแต่ใบ นะคะดู นี่ค่ะต้นบลูเบอร์รี่นะคะ แต่เขาเหมือนมีแต่ใบค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ใบ ก็มีลูกบ้างนะคะแต่ว่า เนี่ย มีลูกอยู่บ้างแต่ บางมาก เล็กมากอีกประมาณสัก สองถึงสามอาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วค่ะน่าจะเก็บได้ละ นะคะ เก็บเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน แห้งมากเลยค่ะ Kantalleri นะคะเอ้ย เห็ดมันปูค่ะ ดูความแห้งของเขา แห้งมากดู แห้งๆเดี๋ยวจิตเอาไปแช่น้ำค่ะทุกคน ค่ะ นี่ค่ะแห้ง แห้งมาก แห้งก็เอาค่ะดู ดูความแห้งของเขา นะคะ อืมอีกหนึ่ง อันนี้ยังเล็ก เล็กมาก อืมค่ะ แห้งมาก นะคะ นี่ค่ะเห็นไหม เล็กๆค่ะ แต่ยังเก็บไม่ได้นะคะเนี่ย เล็กมากเกินเนี่ยค่ะ อืม เนี่ยนี่เอาได้แห้ง ค่ะ เก็บเลยนะคะ อืม คนดู แต่ว่าเขาเล็กมากเลยนะคะไม่เอาค่ะแบบนี้ เล็กเกินค่ะเอาไว้เขาโตนะคะ ไม่เอาได้ นี่ค่ะ มีลูกเล็กๆ เก็บไว้ก่อนค่ะ เล็กเกิน เอาแบบนี้พอได้ นี่เล็กเก็บไว้ก่อน ถ้าอีกสองสามวันมานี่ก็จะโตแล้วนะคะเนี่ย โตเร็ว คือว่าเยอะมาก ไหมคะ อืม อืม ค่ะ แบบนี้เอาได้ นะคะ นี่เห็นไหมออกเป็นกลุ่มๆเลยค่ะทุกคนแต่ว่ามันมีลูก มีเล็กมีใหญ่ อันนี้เล็กก็ปล่อยเขาไว้ก่อนนะคะดูค่ะ เล็กๆค่ะ นี่ค่ะแห้งๆนะคะ นี่ค่ะ เสียงผู้ชายนะคะนู่น นู่น ติดเครื่องรอค่ะอยู่ข้างทางนะคะทุกคนแต่เป็นข้างทางที่ไม่มีคนมาเดินนะคะ ก็ต่อมามาต่อเลยต่อ นี่ดอกใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็ด เห็ดค่ะเห็ด เนื่องจากว่าจิตไม่คิดว่าจะมีเห็ดนะคะ จิตเลยไม่ได้เอา ตะกร้าหรือเอากระมังหรือเอาถุงมาค่ะ <laughs> ก็เลยต้องใส่ กระดาษไปนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวค่ะ ดูค่ะทุกคนไม่มีเลยค่ะ ปีนี้บลูเบอร์รี่ ไม่ค่อยมีนะคะ หรือว่าลูกยังเขียวอยู่ยังมองไม่ค่อยเห็น อืม นิดเดียว อ่าตรงนี้เริ่มมีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มมีแล้วค่ะ แต่ว่าลูกยังเล็กมากนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเขาเยอะเขาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะอืม ค่ะบลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่ แต่ก็ไม่เยอะ ไม่ค่อยจะมีค่ะ ปีนี้น่าจะน่าจะไม่ดกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ป่าที่จินมาหรือเปล่า ที่มันไม่มีแต่ป่าอื่นก็อาจจะมีนะคะ ให้ดูบรรยากาศป่าค่ะทุกคน จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะโล่งๆค่ะ ไม่น่ากลัวนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถ ถ้าช่วงบลูเบอร์รี่สุก แถวนี้ก็จะ เรียกว่าจอดรถไม่ขาดเลยค่ะ จอดกันประจำค่ะตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนที่ได้มาวันนี้นะคะ ได้แค่นี้ค่ะ อย่าว่านะคะว่าจิตเก็บเล็กๆ เพราะว่าไปเห็นก็ต้องเก็บค่ะทุกคน <laughs> อดใจไม่ไหวค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเอามา อ่า ทอดใส่ไข่ให้สามีค่ะ สามีบอกว่าอยากทาน ไข่เจียวใส่เห็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเหลือจิตก็จะแกงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงจิตฝากช่อง jit finland ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเวลาที่จิต ลงคลิปต่อไป จะได้แจ้งเตือนไปถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ